ครับสวัสดีนะครับ พ่อแม่พี่น้องพี่ๆนาๆนะครับ วันนี้ผม จะมาสอนวิธีตัดปีก เรามองเห็นหรือเปล่า ตัดปีกค้างคาวนะครับ ปีกค้างคาวนะผม จะมาสอนวิธีตัดปีกค้างคาวแบบตัดแบบง่ายๆนะครับเพียงแค่ นาๆมี เลื่อยจิ๊กซอว์นะครับเลื่อยจิ๊กซอว์ นะครับก็สามารถตัดได้แล้วนะครับ ตัวอลูมิเนียมที่ผมตัดนี่ผมเป็นอลูมิเนียมนะเป็นอลูมิเนียม กว้างนะครับหน้ากว้างตรงนี้ ไอตัวเนี้ย5 เซนนะครับ ความหนา 6.3 มิลนะครับ ตัวนี้สำหรับมือใหม่นะครับที่ยังไม่รู้วิธีตัด ปีกนะครับก็เข้ามารับชมด้วยนะผมฝากช่องด้วยนะครับช่องช่างเสนะครับอิสรภาพนะครับคนทำมาหากินนะครับ จะมาสอนวิธีตัดปีกนะครับ อันดับแรกนะครับ เราก็วัดเลยเราอยากได้ปีกกว้างเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่นะครับ สมมติผมตัดปีก40นะครับ สมมติเราวัดปีก40นะครับปีก40แล้วเราก็มาวัดครึ่งนะครับทีนี้มาวัดครึ่ง20นะครับ แล้วก็มาวัดครึ่ง20นะครับวัดครึ่ง20นะครับ แบ่งครึ่ง20นะครับแล้วก็ วัดออกมา ตรงด้านข้างนะครับตรงด้านข้างเนี้ยนิ้วหนึ่งนิ้วหนึ่งเผื่อมันเป็นตัวพาดสายนะครับตัวนี้พาดสาย นะครับ พี่นะอยากได้ทรงไหนก็วาดไปเลยครับก็คือแบ่งให้ทั้งสองข้างให้มันเท่าๆกันนะครับ สมมุติช่องนี้นิ้วหนึ่งช่องนี้นิ้วหนึ่งช่องนี้นิ้วหนึ่งแบบนี้นะครับเรียงมาเลยนะครับเรียงมาเลย3นิ้วแล้วเราก็จะเริ่มจุดตรงไหนทรงแบบไหนนะครับ เนี่ยผมเอาทรงนี้นะครับแบบนี้นะครับ ก็พี่ๆนะวาดตามผมแบบนี้ก็ได้นะครับเว้นช่องนะครับ ผมจะเอาช่องตัวนี้ ช่องตัวนี้นะครับตัวนี้นิ้วนะครับตัวนี้นิ้วตัวนี้นิ้วนะครับ แต่ตัวนี้ผมจะเอาตัวฉากทาบแบบนี้นะครับ ทาบแบบนี้นะครับเนี่ย ก็คือหน้าฉากหนึ่งตัวนี้ก็หน้าฉากหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นปีก40นะครับ เราก็วาดนะครับว่าเราจะเอาทรงไหนนะครับ ผมเอาทรงแบบนี้นะครับนาก็วาดเอาเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาตัดให้ดูนะครับเดี๋ยวจะมาตัดให้ดูนะครับวิธีตัด นะครับ เดี๋ยวผม ขอ วาดต่อก่อนนะครับ ว่าผมตัดทีละเยอะอยู่ประมาณ10กว่าปีกนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดให้ชมนะครับ ตัดง่ายๆนะครับตัดง่ายๆนะครับ เดี๋ยวสักครู่ครับ เดี๋ยว จะมาให้ดูนะครับใบ นะถ้าตัด ปีกนะครับถ้าตัดปีกต้องใช้เป็นใบเลื่อยจิ๊กซอว์ตัดอลูมิเนียมนะครับถึงจะตัดได้นะครับผม ใบอลูมิเนียมใบจิ๊กซอว์ตัดอลูมิเนียมนะครับตัดเหล็กไม่ได้นะใบตัดเหล็กไม่ได้นะเพราะว่ามันจะ ใบตัดเหล็กนะครับ ใบตัดเหล็กกับใบอลูมิเนียมมันจะเหมือนกันนะครับ ฟันมันจะเหมือนกัน ถ้าเป็นใบตัดตัวนี้ใบตัดไม้ เลื่อยใบตัดไม้ตัวนี้นะ ฟันมันจะ ห่างกันนะครับตัวนี้ เป็นใบตัดไม้มันจะอยู่ประมาณลักษณะประมาณแบบนี้ ฟันจะห่างนะครับ แล้วก็มันจะมีใบตัดเหล็กนะครับ ใบตัดเหล็กมันตัดไม่ได้นะครับ ลูกค้าที่ มือใหม่นะครับอาจจะไม่รู้นะครับ เราไปซื้อในร้านนะครับเราไปซื้อในร้านส่วนมากเขาจะเอาใบตัดเหล็กให้เรานะครับเพราะว่าในร้านเขาก็ บางร้านเขาไม่รู้เหมือนกันนะครับเพราะว่าเขาไม่ได้เอามานะ ตัวนี้ผมสั่งมาในเพจครับ เนี่ยใบตัดอลูมันจะเป็นแบบนี้นะครับนี่ แบบนี้เลยนะครับ ใบตัดอลูมิเนียมด้วยโดยเฉพาะเลยนะครับ ตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้เขาจะเขียนว่าอลูนะครับนี่ ตรงนี้นะครับมันเป็นกล้องหน้านะมันจะ ตรงนี้เขาจะเขียนว่าอลูนะครับก็คือใช้ตัดอลูมิเนียมนะครับตัวนี้เฉพาะของมันเลยนะครับ ตัวนี้นะ ใช้ตัดเป็นอลูมิเนียมนะครับตัวนี้ ใบมันจะเป็นฟันมันจะเป็นฟันเล็กๆนะครับตัวนี้ มันจะใบสั้นๆนะฟันเล็กๆนะครับนี่ เนี่ยมันจะเหมือนกันกับใบตัดเหล็กนะครับแต่ตัดใบตัดเหล็กจะเอามาตัดอลูมิเนียมตัดไม่ได้นะครับตัดไม่ไปนะครับ ตัวนี้คือมันเป็นใบตัดอลูมิเนียมโดยเฉพาะเลยนะครับมันเป็นแบบนี้นะครับที่ผมใช้นะครับ ก็คือเป็นใบตัดอลูมิเนียมนะครับบอกทางร้านนะครับร้านอุปกรณ์พวกอุปกรณ์ก่อสร้างแบบ มันน่าจะมีอยู่บางร้านนะครับบางร้านก็ไม่มี นะครับ แต่ถ้าเป็นใบอลูมันจะเขียนเลยนะครับในซองนะครับ เขียนว่าใบอลูนะครับอลูตัวนี้นะครับ ผมสั่งมาในเพจครับตัวนี้นะ เป็นแบบนี้นะครับ มีใบตัดอลูแล้วก็ต้องมี เลื่อยจิ๊กซอว์นะครับ ตัวนี้ แล้วก็ต้องมีนี่ ตัวสำคัญ ตัวที่จะตัดให้ง่ายก็คือตัวนี้นะครับนี่ พี่ๆนะๆนะครับตัวนี้ที่จะตัดให้ทำให้มันตัดได้ง่ายๆนะครับตัวนี้ เดี๋ยวชมต่อไปครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ เดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวผมตัดให้ชมนะครับเดี๋ยว ผมขอวาด ต้องวัดนะครับขนาดทั้งสองข้างมันถึงจะเท่ากันนะครับ ต้องวัดนะครับ อย่างสมมุติเวลาเราจะให้มันโค้งลงมาตรงนี้เราก็วัดขึ้นจากตรงนี้ขึ้นนะครับ2 เซนครึ่งนะครับ หรือ2 เซนแบบนี้แล้วแต่นะครับ เพราะว่าทั้งสองฝั่งมันจะได้ไม่ข้างใดต่ำข้างใดสูงนะครับแบบนี้ วัดทั้งสองข้างแบบนี้นะแล้วก็วาดเลยนะครับ ทีนี้มันจะเสมอกันนะครับ มันจะเท่าๆกันทั้งหมดเลยนะครับ เพราะว่า ของผมนี่ผมทำเองทุกอย่างนะครับผมตัด เป็นปีกค้างคาวเป็นไกอะไรผมประกอบผมตัดปีกนี่ผมก็ตัดเองนะครับ มันจะได้ช่วยลดต้นทุนเรานะครับ ช่วยลดต้นทุนเราไม่ให้สูงมากนะเพราะว่า หน้าไม้ยิงปลาที่ผมทำนะครับเพราะว่าผมทำราคาไม่ได้สูงมากนะครับราคาบ้านๆนะครับราคามิตรภาพนะครับ ที่ผมทำก็เลยผมก็ต้องได้ตัดเองนะครับเพราะว่าถ้าสั่งสำเร็จมาก็มันก็ต้องเพิ่มราคาขึ้นอีกนะครับครับผม ถ้าสั่งสำเร็จมาก็คือจากปกติ ผมขาย 2,500 อาจจะเป็น 2,700 บาทแบบนี้นะครับต้องเพิ่มนะครับ เพราะว่าถ้าสั่งสำเร็จมาราคาก็ พอตัวอยู่เหมือนกันนะครับปีกหนึ่งนะครับผม ราคาค่อนข้างสูงอยู่ ไม่ว่าจะเป็นมือใหม่มือเก่ามือใหม่มือเก่านะครับตัดได้นะครับพี่มือใหม่ สำหรับลูกค้ามือใหม่กดติดตามช่องผมไว้ได้เลยนะครับสำหรับมือใหม่นะครับ ผมจะแนะนำวิธีทำหน้าไม้ยิงปลาทุกอย่างนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับที่ผมพอทำได้นะ ถ้าเราวัดทั้งสองข้างนะครับ ให้มันเท่ากันให้มันเสมอกันนะครับเราก็วาดเอานะครับทีนี้มันก็จะใกล้เคียงกันมากที่สุดนะครับ เดี๋ยวเราก็มาปรับแต่งตัดเสร็จปุ๊บเราค่อยมาเจียแต่งอีกรอบนึงนะครับ เดี๋ยวขอ วาดเสร็จก่อนครับ เดี๋ยวมาชมกันสมมติเราวาดรูปนี้แบบนี้เสร็จแล้วนะ วาดรูปเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็หาอะไรจับ นะครับ เราก็ตัดไปตามที่เรารูปนี่แหละครับนะครับผม หาอะไรจับแน่นๆนะครับ ไม่ให้มันหลุด นะครับวิธีตัด ก็ตัดปกตินะครับตัดก็คือวิ่งตามเส้นนี่แหละครับ นะครับวิธีของมันก็คือง่ายๆจุหัวใจสำคัญคือตัวนี้ มันเป็นเทียนไขนะครับเอาไว้ใช้สำหรับ ตัดให้มันลื่นนะครับนี่แหละหัวใจของมันคือตัวนี้นะ ครับ วิธีตัดง่ายๆนะครับ ใบเลื่อยจิ๊กซอว์ผมมันหลวมนะครับ มันหลวมเลยคอนๆมันตัดยากผมยังไม่ได้ซ่อม นะครับ แค่นี้นะครับมันก็นะครับไอ้ตรงที่มันเป็นเว้าๆแบบนี้นะเราค่อยแต่งเอาที่นะครับเพราะว่ามันเลื่อยจิ๊กซอว์ผมมันไม่ค่อยดีนะครับ ทีนี้จะมาเจียจะตัดขึ้นรูปสวยกว่านี้นะครับจะได้เจียไม่เยอะนะครับ สำหรับที่ผมเจียนะผมใช้เป็นใบตัวนี้นะครับ เป็นกระดาษทรายตัวนี้นะครับมันที่ผมเอามาเจียนี่ก็คือ ผมใช้ขัดไม้แล้วมันไม่ค่อยกัดไม้แล้วตัวนี้มันไม่ค่อยกัดไม้ผมจะเก็บไว้นะครับ เก็บไว้เพื่อเอามาเจียปีกค้างคาวนะครับตัวนี้ ผมใช้ตัวนี้นะครับเจียเป็นใบหลังแข็งนะครับ เป็นใบหลังแข็ง เจียนี่แหละครับเดี๋ยวมาดูกันเลยครับเดี๋ยวผมเจียให้ดูนะก่อนเจียเป็นแบบนี้ลักษณะแบบนี้เดี๋ยวผมเจียให้ดูนะครับ ต้องมีถุงมือด้วยนะครับเพราะว่ามันร้อนนะครับอลูมิเนียมนะครับ มันจะร้อนนะครับ เดี๋ยวผมเจียให้ดูครับ นี่ครับ พอเราเจียเสร็จนะครับแป๊บนึง พอเราเจียเสร็จนะครับ มันก็เป็นหน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้ มันร้อนนะครับต้องใส่ถุงมือนะครับต้องใส่ถุงมือหนาๆแบบนี้นะถุงมือธรรมดาก็ไม่ได้มันร้อนนะ เพราะว่าเป็นอลูมิเนียมมันร้อนนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปจะไปเจาะ แล้วก็ เจาะทำรู ที่ใส่ยางนะครับสไลด์นะครับ พอเราทำออกมาพอเราเจียเสร็จมันก็สวยแล้วครับแล้วช่องต่อช่องที่ผมใช้ก็คือ1 เซนนะครับจะพอดีนะครับ1 เซนนะครับ เดี๋ยวมาชมตอนต่อไปครับ แล้วก็ใช้เป็นตะปูคอนกรีตนะครับ mark นะครับ mark จุดนะครับตรงนี้นะเพื่อจะเราจะเวลา แล้วก็จะ mark จุดไว้แบบนี้นะแล้วเราก็เจาะนะครับ นะครับ ก็คือใส่ ผมจะเจาะลงไปลึกๆหน่อยมันจะได้ไม่หลุดนะครับเวลาเรา ยางเราแรงๆแข็งๆนะครับ ใส่ยาง3 เส้นนะเนี่ยประมาณนี้นะครับ เจาะอีกฝั่งนึง กว่าจะได้แต่ละ มันหลวมนะครับ มันไอใบเลื่อยจิ๊กซอว์ผมมันหลวมมันเลยตัดยากครับ นะเนี่ยสไลด์ช่อง นะมันเลยช้านิดนึงนะครับ เราจะสไลด์มาทีละรูนะครับ นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เนี่ยช่องนะ ตัวนี้เป็นตุ่มยางนะครับไอตุ่มรูเชือกใส่ยาง ด้านหลังนะครับเป็นแบบนี้ นะครับ ตัวนี้เป็นปีกค้างคาวใส่ยาง3เส้นนะครับ ประมาณนี้นะครับ นะครับผมยางนะครับใส่ยางเสร็จแล้ว ขั้นตอนสุดท้ายก็คือขัดนะครับทีนี้ขัด นะครับ ขัดนะครับแบบทีนี้ขัดเก็บรายละเอียดนะครับใส่ถุงมือมันร้อนครับ เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ นี่ครับ พอเราขัดเสร็จมันก็จะเงานะครับ ทีนี้นะครับผมมันก็จะเงานะครับนี่ดู นะครับ ก็จะเงานะครับ ถ้าเราขัดเสร็จก็ประมาณนี้นะครับนี่ทั้งสองฝั่งมันจะร้อนนะ ครับ เงานะครับ แป๊บหนึ่ง นะครับ ประมาณนี้นะครับถ้าขัดเสร็จ เงาครับ นะครับผมเป็นอันวิธีทำก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็เอากระดาษทรายขัด ไม่ให้มันบาดยางนะครับมันลบคมมันนิดนึงนะครับกระดาษทรายละเอียดนะครับลบนะครับ ผมก็ฝากติดตามช่องด้วยนะครับช่องช่างเสนะครับ ช่างเสอิสรภาพนะครับคนทำมาหากินนะครับ หรือ Facebook นะครับ Facebook อิสรภาพนะครับ ครับผม ลูกค้าท่านใดสนใจหน้าไม้ยิงปลาก็ติดต่อมาได้เลยนะครับ ผมทำทุกรูปแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกำคอนะครับ กำคอประดู่ ไม้แต้นะครับ ชิงชันนะครับผม หรือว่าจะเป็นยกยิงนะครับ ยกยิงผมก็ทำนะครับ นะครับผม ชอบแบบดำๆก็มีทักมานะครับ นะครับเป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับผม ฝากช่อง YouTube นะครับช่อง YouTube ด้วยนะครับ กด ไลค์กด Subscribe นะครับกดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับจะได้ ทำคลิปใหม่ๆต่อๆไปนะครับออกมานะครับผม ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมสวัสดีครับ